ค่ะ ก็เริ่มพิธีนะคะ ขอนอบน้อมต่อคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง น้อมกราบพระคุณเจ้าพร้อมๆกันค่ะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ ตรัสรู้ดี ตรัสรู้ชอบ ด้วยพระองค์เอง ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ ทรงบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาคุณ ทรงสงสารสั่งสอนเวไนยนิกรทุกถ้วนหน้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมถวายอภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสัจธรรมอันประเสริฐ ทนต่อการพิสูจน์ทุกกาลทุกสมัย เป็นนิยานิกธรรม สามารถน้อมนำผู้ประพฤติให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขได้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลาย นมัสการพระธรรมอันประเสริฐนั้น สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควร ปฏิบัติชอบ เป็นพยานในพระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าปฏิบัติตามได้จริง และมีผลประเสริฐจริง เป็นศาสนทายาท สืบต่อพระพุทธศาสนา มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย นอบน้อมพระสงฆ์ สุป